นี่เทียบเทียบระหว่างขวดเหล้าครับนี่ขวดเหล้าครับนี่
เราขวดยา
ไซส์เดียวกันเลยครับใหญ่กว่าขวดเหล้าครับไซส์นี้ผมตีไปประมาณสองโลนะครับสองโล
สองโลสองขีด
ไซส์สองโลประมาณสามตัวนะครับนี่
จับลอย
นี่ครับขนาดสระเล็ก ๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องการสระที่ปลาเข้าดีครับทีมงานอัครพงศ์นะครับ ขุดที่ไหนปลาล้นเลยครับนี่ครับ สระนี้ความความกว้างความลึกประมาณ เจ็ดเมตรคูณห้าเมตรนะครับนี่ไม่ใหญ่มากครับ แต่ปลาเยอะมากแน่นมากเลยครับ
ลงมานี่ ว้าอรุณอร่อย
อู้โดนแล้วโดนแล้วแล้วตรอดไตตรอดไตตรอดไต เออโอ้โห โอ้โห ทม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 ตัวนี้ทมนะ
เออที่สนายเลย
เต้ยมามันหลุดลอยแล้วเต้ย
เจ๊จับขนมนึง
ทมทมเต้นทมเต้น
ลื่นเออลื่นเฮ้ย
เอาคิงมันจ้อเต้ มือจากการแต่งตัวแล้ว อาจารย์กุ๊ด โอ้โหกี่สีไตรรอนสวากรมอยู่นะ ทมทมมันทมเมน
เฮ้ยไปไปอยากละเขาไปเงี้ยมัน
หน่วย
โอ้ปัดเราไทยจังวะ แกบอล
ตายแล้วบนนั่น ขาวๆนี่ แม่นบ่
ตราตรงไหนก็ตราเองไปไหนเนี่ย
ก็นั่นไงน้ำดื่มนั่นไปเอา
นอนเกีย